วันนี้ผมมีของเล่นจาก CLAYMORE Mini Ultra นะครับ แอล อี ดี ขนาดเล็กไซส์เล็กนิดเดียวนะครับ มาพร้อมกับเคสเรียบร้อยลักษณะแบบนี้ไฟตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ น้ำหนักเบาสามารถใส่เกลียวหนึ่งทับสี่ได้ ตั้งได้ แขวนได้นะครับ ก็มีจุดแขวน ไฟเนี่ยปรับโหมดได้นะครับ ด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ แสงสีขาวนะครับ แสงสี warm นะครับ แล้วก็แสงสีขาวอมเหลือง สามารถ dim แสงโดยการกดค้างไว้ อันนี้เบาสุดนะครับ ก็จะมีกระพริบหนึ่งครั้งแจ้งเตือน กดค้างไว้อีกทีหนึ่งนะครับ สว่างสุดก็จะมีกระพริบแจ้งเตือนลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนความจุของแบตเตอรี่นะครับอยู่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ความสว่างสูงสุด ห้าร้อย ลูเมน เปิดได้นาน หก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เบาสุดอยู่ที่ สามสิบ ลูเมน เปิดได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับ ก็สามารถใช้งานไม่ว่าจะเดินป่าหรือว่างานแคมป์ค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับ